สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม เพื่อนๆทุกๆคนนะคะ เจอกับป้าย่า Tanya Diary's Life ในป่านะคะ วันนี้ป้าย่าพามาเก็บเห็ดแตรดำค่ะ ยังไงเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะว่าเราจะได้เห็ดไหมนะคะ ไปค่ะ โอ้โห เห็ดแตรดำของเรา งามมากทุกคน โอ้โห โอ้ย ทุกคนค่ะ อยากให้ป้าวิมาเจอจัง โอ้ยสุดยอดอ่ะทุกคน ดูค่ะ ดู ป้าโถ มาดูดอกนี้ค่ะ ดูดอกนี้ค่ะ นี่ นี่ค่ะ ดอกเดียวนะ อันนี้คือดอกเดียวจริงๆทุกคน เดี๋ยวมาดู ป้าด โอ้ยหมานอีกแล้ว หมานหมานหมาน หมานอีกแล้วจ้า หมานอีกแล้วจ้า อันนี้ ดู ดูค่ะ หมานอีกแล้วจ้า ป้าย่าหมานอีกแล้วทุกคน เอาวางไว้ก่อนจ้ะ เอาดูนี่นี่ นะ เดี๋ยวค่อยมาตัดค่ะ เก็บกองไว้ก่อน โอ้โห ดูอันนี้ นี่ ช่อเดียวนี่ ใกล้ๆกัน นี่ มาดูช่อนี้ โอ้โห <laughs> ทุกคน ป้าย่าหมานอีกแล้ว ป้าย่าหมานอีกแล้ว ทุกคนเห็ดแตรดำอ่ะป้าวิชอบมากนะขาใหญ่ๆยาวๆเยี่ยงนี้ คือป้าวิบอกว่า เอาไปตากแห้ง แล้วเสร็จแล้วเนี่ย พอเวลาเราจะเอามาทำยำหรือเอามาทำหมกหม้ออะไรก็แล้วแต่ รสชาติเขาจะเหนียวกรุบกรอบ ป้าวิชอบมากป้าวิบอกว่ามันอร่อยมากท่านย่า ไม่อร่อยได้ไงล่ะคะคุณป้าวิขา อันนี้เป็นเห็ดหนึ่งในสิบของเห็ดราคาแพงนะจ๊ะ ของยุโรปนะจ๊ะ โอ้ยมาอีกแล้ว ดูจ้า มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เกิดเป็นจุ่มเป็นจุ่ม เดี๋ยวป้าย่าจะถ่าย ให้ทุกคนดู เดี๋ยวนะอันนี้คือเราเรายังไปไม่หมดนะ ยังมีอีกเพียบ โอ้โหดูดอกนี้จ้ะ ดู ดูดอกนี้จ้ะ แต่ละดอกนั้น แต่ละดอกของคุณนั้น ดูจ้ะ นี่ เดี๋ยวป้าย่าจะ เก็บกองไว้ก่อนนะ เพราะว่าเขาเยอะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมา ไล่ตัดขากันนะจ๊ะ โอ้ยหมาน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  หมานแท้หมานแท้ อันไหนที่มัน มันเป็นแบบนี้ป้าย่าจะไม่เก็บ เนี่ย ป้าย่าไม่เก็บ ป้าย่าจะเก็บอันที่มันสมบูรณ์สมบูรณ์ ใหญ่ๆ อย่างนี้ นี่ค่ะ ใช่หมดเลยนะคะ ใช่หมดเลยค่ะ ใช่หมดเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวป้าย่าจะให้ดูนั่น นู่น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  ดำพรึดไปหมดใช่หมดเลยจ้ะ โอ้ยคิดถึงป้าวิเลยอ่ะทุกคน ทุกคนดูจ้ะ อ้าว นี่ กอเดียวจ้ะ กอเดียวจ้ะทุกคน งามมากจ้ะ เออพูดถึงเรื่องคนที่คนที่เขามาเม้นว่า ว่าป้าย่ายังไม่จบเนาะ ยังเล่าให้ฟังไม่จบ อืมเขาบอกว่า ตอนที่เม้นมาทีแรกอะป้าย่าก็ไม่ได้ตอบอะไรเขาไปเนาะ คือเราก็กะคิดว่าเอออยากพูดอะไรก็พูดอะไรเงี้ย ทีนี้ พอลงคลิปที่สอง คลิปเห็ดผึ้งหวานอ่ะเธอ เขาก็เม้นมาอีก เราก็ไม่เข้าใจว่าเราไปทำอะไรให้มาว่าเราลีลา คือแบบงงอ่ะ มาว่าเราทำไม นะคะ บางทีเราก็เสียใจนะสู บางทีเราก็ถ่ายวิวถ่ายอะไรให้คุณผู้ชมดูด้วยอะเนาะ เพราะว่าเราก็อยากให้คุณผู้ชมอะ ได้เห็น เวลาบรรยากาศในป่าเวลาเราเข้าป่าเก็บเห็ดไหม อืมเราก็ ไม่ได้คิดอะไรหรอก เราแค่อยากให้คุณผู้ชมอ่ะ ได้เห็น โมเมนต์เวลาเราเข้าป่าเก็บเห็ดเท่านั้นเอง เพื่อนๆคะ ป้าย่าจะไม่ไม่ผ่าตัดขานะ ป้าย่าจะหยุมเอาหยุมเอาแบบนี้เลยเนาะมันจะได้ไม่เสียเวลา เราจะได้ออกจากป่าเร็วๆเนาะ เออ เพราะว่าวันนี้มาโดยที่เลิกงานเสร็จก็มาเลยไม่ได้บอกป่ามิกว่าจะเข้าป่านะจ๊ะ ถ้ากล้องมันเร็วไปก็ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ตะกี้พาเก็บเห็ดดำนะ ทีนี้ว่าดอกขาเขามันเล็กอ่ะ เขาไม่ได้ขายาวแบบนี้อ่ะ อันนี้คือขาเขายาวเก็บง่ายไง ดู ดูด้านใน เห็นไหม เพียบเลย ยาวไปนู่น นะ ยาวไปนู่นจ้ะ อันนี้สี่ดอกค่ะ สี่ดอก ถ้าป้าย่าแพนกล้องเร็วก็ขออภัยด้วยนะคะ งามงาม นี่ค่ะ สวย แล้วดูนี่ นี่ค่ะ แล้วดูก่อนนี่ โอ้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหม เห็นไหมมีน้องกบอยู่ข้างในน่ารักแค่ นี่อันนี้ให้เขาอยู่นี่แหละเราไม่เอา เราเอาข้างๆนี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่จุ่มหนึ่ง นี่จ้ะ ไม่ใช่ วันนี้ป้าย่าหมานเนาะ ป้าย่าหมานมากเลยค่ะ อุ้ย เก็บกองเก็บกอง แล้วเราค่อยเอาไปตัดขาที่บ้านนะจ๊ะ อยากให้ป้าวิมาเก็บด้วยจัง ป้าวิชอบนะนี่ มันถอนง่ายไง มันเกิดเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม นี่ค่ะ มาค่ะป้าย่าจะพาเอาใส่ถุงเลยนะ นี่ค่ะ ใส่ถุงเลยแล้วเราค่อยไปตัดขาที่บ้านทีเดียวเนาะ มันจะได้ไม่เสียเวลา นี่จ้ะ อันนี้น่าจะไปอบแห้งได้อีก ประมาณ หนึ่งครั้ง อบแห้งแล้วก็เหลือนิดเดียว ขายาวมาก ดูต้นเขาค่ะ นี่ต้นหนึ่งเลยนะ นี่ เวลานั้นเราก็นี่หักออกก็ได้ เต็มป่าเลยจ้ะ เราไปเอาอันที่เรา เก็บกองเอาไว้ นี่กองหนึ่ง นี่ค่ะ นี่ นี่ ถ้าขยันเก็บนะ เยอะเลย รีบ เดี๋ยวไปเอาอีกกองหนึ่งที่เรา เก็บเอาไว้ หลายกองอยู่ นี่จ้ะ นี่ เราก็เก็บมาใส่ อีก เพื่อนๆเห็นไหม นะ นี่ค่ะ ขออภัยที่ไม่ได้ตัดขาให้ดู เดี๋ยวเราไปเม้าท์มอยหอยสังตัดขากันที่บ้าน โอ้ยมาอีกแล้ว เดี๋ยวแต่นี้แต่นี้งาม แต่นี้ก็งาม เขาก็เหมือนแต่เนาะสมชื่อเห็ดแต่ดำเลย ดู โอ้ยไม่เก็บได้ไงทุกคน งามขนาดนี้ ดูค่ะ หยุมเอาหยุมเอา เล่าเอาเล่าเอาแม่สู เบิ้งพี่ ทุกคน ดู เหมือนแตรเลย กรุบกรอบ กรอบมากเลยมันไม่เหนียวเลยนะทุกคน อ๋อปวดหลัง ค่ะ นี่ นี่จ้ะ ถุงใหญ่นะไม่ใช่ว่าไม่ใหญ่ ถุงใหญ่สามารถขยายได้ กรอบ กรอบมากเลยค่ะ ไม่เหนียวเลย ดูค่ะ ดู นู่น ความยาวของขา นะเห็นไหมมันกรอบมาก นี่ค่ะทุกคนเหมือนดอกไม้เลยค่ะ เหมือนดอกไม้เด้เลย ฝากตำไลค์ให้ป้ายา Tanya Diary's Life ด้วยนะคะหมานอีกเช่นเคยค่ะทุกคนค่ะ ทุกคนป้ายาไม่ได้ถ่ายตอนเก็บให้ดูทุกช็อตทุกดอกนะคะเพราะว่ามันเขาเยอะมากเลยค่ะ ป้าย่าถ่ายเท่าที่ถ่ายให้ได้นะคะ ก็ ถือว่าวันนี้เรา มาเก็บเห็ดแตดำขายาวดอกใหญ่ด้วยกัน ดูวิวกันไปด้วยฟังป้าย่าคุยโม้เหม็นให้ฟังด้วยเนาะ คือตอนนี้ตะกร้าเรา ป้าย่ายังยังไม่อยาก ยังไม่เก็บเห็ดตัวนี้ใส่เพราะว่าเห็ดตัวนี้เขาสามารถเอาใส่ในกระเป๋าได้ไงคะทุกคน เพราะว่า เห็ดชนิดนี้เขา เขาไม่เปราะบางเท่าไหร่นะ แต่เราก็ต้องระวังเขา เอาใส่ถุงค่ะ เก็บใส่ถุง อุ้ยหมานหมาน ดีใจ มาทีไรก็หมานทุกที นี่ค่ะ เป็นกอเป็นกอ เราต้องหลับตาออกจากป่าแล้วมั้ง นี่ค่ะ นี่คือก็คือเขา เขาแก่ เขาแก่ พร้อมที่จะวายแล้วจ้ะ อุ้ยงามแท้ นี่จ้ะ ถุงไม่ใช่น้อยๆนะทุกคนดู โอ้ ทั้งนั้นเลยเนี่ย ดำๆนี่ใช่หมดเลย ป้าโถ ไม่เก็บก็เสียดายเนี่ย ทุกคนพอเหอะ พอละไป ถึงบ้านแล้วค่ะ นี่คือเห็ดแตดำที่พี่ย่าเก็บมานะคะตะกร้าใหญ่นะคะดูดูความสูงของตะกร้าค่ะ เต็มเลยค่ะแล้วมีแต่ดอกสวยๆนะ ค่ะ เห็ดแตดำรุ่นนี้สวยมากแล้วก็แบบเหมาะมากกับการที่นำมาตากแห้งนะคะทุกคน พี่ย่ามีเครื่องอบแห้งนะทุกคน ดูดอกเขาค่ะนี่นี่หักออกแล้วนะคะ ต้องต้องขออภัยเพื่อนๆที่ชอบดูการตัดขาเห็ดนะคะ เพราะว่า <laughs> ล็อตนี้แบบ เก็บแบบรีบมาก เก็บแบบรีบๆค่ะเพราะว่าเยอะมากเลยค่ะ ดูค่ะ ดูความงามของเขา ตะกร้าใหญ่ๆนี่เต็ม แต่เวลาเราเราตากแห้งออกมาเขาจะได้นิดเดียวเองค่ะเพื่อนๆเขาไม่ได้ว่าจะได้เยอะอะไรนะคะเต็มตะกร้านี้พอตากแห้งออกมาแล้วจะได้นิดเดียวเองจ้า นี่ค่ะ ตะกร้าใหญ่นะทุกคน ส่วนเห็ดดำนั้นที่พี่ย่าได้มาก็นี่ค่ะ ก็พี่ย่าจะเอามาซุปค่ะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ เห็ดสวยๆค่ะเห็ดสวยๆมาแล้วจ้า จะอบตากแห้งไปฝากน้องชายน้องสะใภ้แล้วก็น้องสาวนะคะที่เมืองไทย เพราะว่าพี่ย่าจะไปเมืองไทยนะคะ เพื่อนๆเห็ดที่พี่ย่าได้มานะคะพี่ย่าก็จะเอามา ตัดขาของเขาออกแบบนี้ค่ะแล้วก็ฉีกออกมาครึ่งหนึ่งแบบนี้ค่ะเป็นการทำความสะอาดเขาในตัวด้วยนะคะมาลงแมลงที่อยู่ด้านในเขาก็จะได้ออกด้วยนะคะอย่างเงี้ยเขามาเป็นช่อแบบนี้ใช่ไหมคะ พี่ย่าก็จะตัดขาเขาออกเลยค่ะนี่จะตัดมากตัดน้อยก็ได้แล้วแต่คุณนะคะ พอตัดออกแล้วเราก็มาฉีกดอกเขาออกอย่างนี้ค่ะฉีกออกครึ่งครึ่งเลยค่ะ แล้วพี่ย่าก็จะเอามาอบแห้งนะคะทุกคน พี่ย่าจะอบไว้แค่ประมาณเห็ดอันนี้มันแห้งเร็วแห้งง่ายค่ะ จะปกติถ้าเห็ดผึ้งหวานจะอบประมาณสิบหกชั่วโมงใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นเห็ดชนิดนี้พี่ย่าจะอบของเขาไว้แค่ สิบชั่วโมงถึงสิบสองชั่วโมงก็ได้แล้วค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูกันตอนตอนอบนะทุกคนนะ เดี๋ยวมาดูกันตอนอบจ้า เวลาเวลาพอพอเราได้ครึ่งครึ่งมาแล้วใช่ไหมพี่ย่าก็จะมาใส่ถาดอบแบบนี้ค่ะทุกคน เนี่ย ใส่ถาดอบแบบนี้ค่ะ มันมีอยู่ห้าชั้นใช่ไหมคะแล้วก็ตั้ง เอาไว้ สิบชั่วโมง ค่ะ ตอนเช้าเราก็ดึงปลั๊กออกค่ะเขามันก็จะได้เรียบร้อยค่ะทุกคนอย่างเงี้ยค่ะห้าถาด ดอกมีแต่ดอกสวยๆค่ะ เขาแห้งเร็วค่ะเห็ดพวกนี้เขาแห้งแห้งเร็วค่ะ นี่อย่างเงี้ยเห็นไหมเราสามารถอบทั้งดอกก็ได้ค่ะไม่ต้องฉีกออกก็ได้นะถ้าเกิดว่ามันเห็นเป็นรูๆอย่างเงี้ย คือเนี่ยเนี่ยมันมองทะลุแบบเนี้ยคือเรารู้แล้วว่าเนี่ยเนี่ยเห็นไหมไม่มีเรารู้แล้วว่าไม่มีแมลงอยู่ข้างในใช่ นี่ก็เหมือนกัน ไม่มีไม่มีมลงแมลงอะไรอยู่ข้างในนะเห็นไหมมันสะอาดหมดจดเนี่ยคือเราก็สามารถที่จะเอาวางในตะแกรงของเราได้เลยจ้ะ ค่ะได้แล้วหนึ่งถาดทุกคน มันมีห้าถาดนะคะมีห้าถาดแล้วก็ใส่ให้ครบทั้งห้าถาดแล้วก็อบไว้เลยค่ะสิบชั่วโมง สวัสดีค่ะคุณผู้ชมป้ายา Tanya Diary's Life นะคะ วันนี้นะคะ นำเห็ดที่เราอบเอาไว้มาให้คุณผู้ชมดูนะคะ อันนี้คือแค่เก้าชั่วโมงเองนะคะอ้าวปามิก คือแค่เก้าชั่วโมงเขาก็แห้งแล้วค่ะเห็ดเหล่านี้เห็ดพวกนี้ เห็ดแตดำเนี่ยจะแห้งเร็วอันนี้คืออบทั้งดอกเลยนะคะ
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.